สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยและสภาหอการค้าไทยคาดหวังนะคะให้คณะกรรมการนโยบายการเงินลดดอกเบี้ยนโยบายในรอบถัดไปค่ะหลังมติการคงดอกเบี้ยในระดับสูงกระทบต้นทุนการเงินและการแข่งขันกับสินค้าจีนค่ะ สถานการณ์เศรษฐกิจที่ซบเซาแต่คณะกรรมการนโยบายการเงินเสียงส่วนใหญ่ยังมีมติให้คงอัตราดอกเบี้ยนโยบายร้อยละ สองจุดห้า ต่อปีทำให้นายเกรียงไกรเทียนนุกูลประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยบอกว่ามติดังกล่าวสร้างความประหลาดใจให้เอกชนมากพอสมควรเพราะเศรษฐกิจโลกมีแนวโน้มชะลอตัวอีกทั้งธนาคารกลางหลายประเทศก็ประกาศลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายแล้ว ทั้งนี้เอกชนคาดหวังว่ากนง.จะปรับลดดอกเบี้ยนโยบายในช่วงครึ่งหลังของปีแต่กนง.กลับคงอัตราดอกเบี้ยในระดับสูงต่อไปจึงส่งผลกระทบต่อผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ที่ต้องแบกภาระต้นทุนการเงินสูงและแข่งขันกับสินค้าจีนยากขึ้น สอดคล้องกับนายสนั่นอังอุบลกุลประธานกรรมการสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยระบุว่าเอกชนคาดหวังว่าจะเห็นการลดดอกเบี้ยนโยบายในปีนี้เพื่อสนับสนุนการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจ ทางด้านของนายปิติดิษยทัศน์ผู้ช่วยผู้ว่าการสายนโยบายการเงินธนาคารแห่งประเทศไทยในฐานะเลขานุการกนง.ย้ำว่าการปรับลดดอกเบี้ยนโยบายของเฟดไม่ใช่น้ำหนักสัดส่วนสำคัญในการพิจารณาดอกเบี้ยของไทยเป็นเพียงข้อมูลประกอบอย่างหนึ่งเนื่องจากบริบททางเศรษฐกิจแตกต่างกันและยังเห็นว่าอัตราดอกเบี้ยนโยบายปัจจุบันสนับสนุนการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจเงินเฟ้อและความเสี่ยงในระยะถัดไปแล้ว ทั้งนี้กนง.กำลังติดตามผลกระทบจากปัญหาสินค้าจีนทะลักเข้าประเทศอย่างใกล้ชิดหลังการบริโภคและการลงทุนภาคเอกชนชะลอตัวอย่างมีนัยสำคัญอีกทั้งยังกระทบเงินเฟ้อที่อาจไม่เป็นไปตามกลไกปกติค่ะ